พอคนน่ารักชื่อตักมายุราขวัญใจชาวประชามา20 ปี ความสวยอยู่ยงคงที่ ความดีเคียงคู่ความงามวันเดือนเคลื่อนทุกโมงยามไม่อาจเคลื่อนความงามตักมายุราคน เก่งแถมอารมณ์ดี20 ปียังเหมือนเดิมตลอดมาใครๆก็รักตักมายุราขวัญใจขวัญตามา20 ปี 20th Century ตัก มายุรา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันพุธอย่างนี้นะคะ เราเจอกันเป็นประจำชิงร้อยชิงล้าน 20th Century Tuck แล้ววันนี้มีเรื่องราวสนุกสนานในรายการมากมายเหมือนเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเรามาต้อนรับพิธีกรรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เป็นหนุ่มมากความสามารถทีเดียว คุณกิฟต์ วรรธนะ กัมทรทิพย์ค่ะ นี่ ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับคุณกิฟต์วันนี้มาเป็นพิธีกรให้รายการของเรา
ผมก็ยินดีเหมือนกันครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เลย
เนาะ
นะครับ เพราะว่าชิงร้อยชิงล้าน 20th Century Tuck ก็เห็นดูจากทางบ้านเป็นการรวบรวม พิธีกรรับเชิญ แต่ละสัปดาห์จะเปลี่ยนกันไป
นะคะ เปลี่ยนกันไปใช่
นะครับก็ยินดีแล้วก็เป็นเกียรติกับผมมากเลยครับ
นะคะแหมขอบคุณมาก
ที่วันนี้มายืนคู่พี่ตั๊กนะครับ
นะอ่ะและแขกรับเชิญของเราวันนี้3ท่านผู้ร่วมรายการมารออยู่แล้วคนแรกเป็นดีเจจากคลื่น 94 EFM นะคะดีเจ EQ
คนที่สองนี่เป็นนางแบบ
สงสัย นางแบบ
แล้วก็เล่นละครด้วย
เป็นนางเอกด้วย
อู้สวยเลยทีเดียว
สวยด้วยรูปร่างดี
ครับคุณตองภัครมัย
คนต่อไปคนนี้ก็เป็นเรียกว่าน่ารัก นะคะเฮฮา
และที่ สวยกว่าคุณตองอีกนะ
สวยกว่าอีกเหรอ
สวยกว่าครับคนนี้ผมว่าสวยกว่าคุณตอง
อ่ะ คุณทองทองมักจอกค่ะ
เจ็บ
เช่นเคยตรงนี้เราจะต้องมีผู้กล้ามาร่วมรายการวันนี้คุณกิฟต์นำเสนอใครเอ่ย
ปกติแฟนรายการชิงร้อยชิงล้านนี่ถ้าได้ชมอยู่เป็นประจำก็จะทราบว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ เกริ่นในเรื่องของผู้กล้าที่จะออกมา
ใช่
ท้าแก๊งสามชาแต่วันนี้ผมนำเกมมาท้าเอง
ใช่
ผมบอกทีมงานว่าวันนี้ขออย่าให้มีเกมผมจะเตรียมเกมมาเอง
เหรอขนาดนั้นเลย
ครับ เกมในวันนี้จะเป็นเกมอะไรเราไปพบกับอุปกรณ์กันก่อนเลยครับ
อ้าวเอามาดู เดี๋ยวก่อนปฏิเสธไม่ได้
ครับ
ว่าไม่ใช่นวม
แน่นอน เอาไว้ซ้อมมวย
เอาไว้ซ้อมมวยอ๋อ
ไม่ใช่กระติบข้าวเหนียว
ไม่ใช่แน่นอนอันนี้เป็นนวมนะอ่ะตอนนี้เราไปดูละครวันนี้
แม่พูดถึงละครที่เกี่ยวข้องกับ
ละครของเราเกี่ยวกับ
ละครของเราในวันนี้จะเป็นในเรื่องของสังเกตถ้าเราได้เรียนหนังสือมีสถาบันแต่ละสถาบันไม่เหมือนกันในแต่ละปีเขาก็จะมีการเลี้ยงรุ่นพบปะสังสรรค์
ค่ะ นะคะ
ชั้นรุ่นนี้เธอรุ่นนั้นให้พี่น้องมาเจอกัน
ค่ะ
นะครับละครของเราในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถาบัน
อีกหนึ่งสถาบันที่มีทำไมมีเขามีอะไรกัน
นะครับ ที่มารวมตัวกันในค่ำคืนนี้เราขอใช้ชื่องานในค่ำคืนนี้ว่า
ค่ะ ว่า
คืนสู่เหย้าเย้ายวนยีขยี้หัวใจ
โอ้ยไปชมกันเลยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยศักดิ์
อะไร
เราว่านายอย่าเต้นดีกว่าว่ะ เดี๋ยวมีเรื่อง
เรื่องอะไรพวกเราตรงนั้นมีเรื่องอะไร
นี่แหละมีเรื่องกับพวกเรานี่แหละ
มาช้านิดนึงว่ะเพื่อน
เหรอ
แท็กซี่ไม่รู้เรื่อง
ทำไมอ่ะ
ก็ฉันบอกว่ามารังสิต ไอ้คนขับบอกไม่รู้จักรังสิต
อ้าว
ฉันก็เลยจ้างแท็กซี่คันนำทางมันมา
เฮ้ย จำได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้ศักดิ์ไง
ไอ้
ศักดิ์ไงเนี่ยป.4 เรียนด้วยกันไง
ใครวะ
เออ จำได้เหรอเนี่ย
ศักดิ์ไหนอะ
สักไง
ป.4 อะ
จำไม่ได้จำไม่ได้ สัก
จำได้ยัง
สักโอ้ตอนแรกจะจำได้อะ ตบซะลืม นี่มึงยังใส่วิกเหรอเนี่ย
เฮ้ยข้างหน้าข้างหลังจะดึงแรงบอกมาด้วยนะ เดี๋ยวก็ดูคอมันจะเคล็ดจ้ะ เฮ้ยจำเพื่อนผู้หญิงคนนั้นได้ไหม
คนไหนอะ
ชื่อส้มอ่ะทุกวันนี้เนี่ยคุณส้มนะเขาเป็นครูสอนที่โรงเรียนนี้ด้วย
ก็นี่มาเป็นอาจารย์ที่นี่ไง
เออ
เอาส้ม ชูไง
ชูจริงด้วยอ่ะ
จำได้นะ
รุ่นเราจะเป็นอย่างนี้หมดทุกคนเนาะ
ไม่มีใครเต็มสักคน
เออผมเอง โอ้ยกลับไปบ้านไม่ต้องทักแล้วป่ะ เออมานั่งก่อน
เฮ้ยเพื่อนหยอกอะเฮ้ยทัวร์พงเอ้ย เพื่อนหยอก
นี่บอกตรง กูไม่น่าอยู่รุ่นนี้เลยเนี่ย
ส้มคิดถึงนะนั่งเลยนั่งเลย
นั่ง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 
กิ๊กเก่า รักนายไหม
พอแล้วพอแล้ว สมองจะคลอนหมดแล้ว
ดีใจจังเลยตัวเองมาด้วยเหรอ
นี่ไม่รู้ว่าเรามา
ไม่รู้
นี่เพิ่งลงเครื่องเลยเนี่ย
เครื่องสูบน้ำเหรอ หยอก
จริงๆ เอ๊ะทักเหมือนในตอนเด็กๆเลย
หยอกกัน
เฮ้ยยังไงวันนี้ สองคนต้องลงคะแนนกับฉันนะ
เฮ้ยฉันให้ฉันซื้อเสียงไหม
เฮ้ยไม่เอา
วันนี้ฉันเป็นแม่งานยังไงต้องเชียร์เธอให้เป็นนายกอยู่แล้วล่ะ
คู่แข่งนายใครวะ
ไอ้บันไดหักไง
ไอ้นี่เคยมีเรื่องกับแกสมัยตอนป.4 ดีกว่า
ใช่ธรรมดามันจะบุกโด่งไง โอ้โห กินแล้วจะขมจริงๆ ไอ้นี่คือคู่แข่งของฉัน
เฮ้ยยังไงหลุดแน่ไอ้นี่เชื่อฉันนี่
ไงต้องลงคะแนนกับฉันด้วยเฮ้ย
ยังไงฉันก็ลงกับแก
ไอ้จนป่านนี้มันยังไม่โผล่ไปอีกธรรมดาเนี่ยต้องใกล้เวลาแล้วเนี่ย
มันจะทะโลทำไมวะ โอ้กลัวเขาไม่รู้ว่ามีจอนดูเขียนซะชัดเชียว
เอา
เฮ้ย
เจ้าชู้เนี่ยคิ้วต่อด้วยเนี่ย
สบายดีวะสมเพช ไม่ได้เจอกันนานเฮ้ยเป็นไงขี้ใคร
เอ้ย
วันนี้เองจะหนาวหน่อยนะ อันนี้ ดวงตาไหมเนี่ย
บุญญาวัน
อ้าวคนละคนเลย
ฉันเป็นแม่งานงานนี้ไง
เฮ้ย นั่งก่อนเสลด
เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
เสลดนั่งก่อน
เฮ้ยเราเปลี่ยนชื่อแล้ว
ชื่ออะไรอ่ะ
เราขอนึกก่อน เพราะเราเพิ่งตื่น สภาพเรายังไม่ปรับอ่ะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
เฮ้ยถามมานี้นั่น
เฮ้ยวันนี้อย่าโกรธกันนะ
ทำไม
ใครไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นอย่าโกรธกันนะขี้ใคร เฮ้ยเอ็งจำได้ไหมว่า
เฮ้ยเรียกชื่ออื่นเหรอ มันเรียกชื่อนี้มันแสลงไงไม่รู้อ่ะฮะ
เอ็งจำตอนที่อยู่ม.1 ได้ไหมตอนที่เอ็งจะผายลมแล้วลมไม่ออกมันออกอย่างอื่นพลัดออกมา
มันก็เป็นช่วงวัยรุ่นอยู่ก็ยังคึกคะนองอยู่ไงฮะ
ฉันนะเป็นคนเช็ดให้แกนะไม่รังเกียจด้วย
ผมขอบอกเลยว่า ถ้าผมเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าที่นี่ ไอเสื้อกระดุมเขาเรียกอะไรกระดุมเด้งเนี่ย
กระดุมเด้งเขาฟิตจัด
ฟิตจัด จะไม่ใช่กระดุมแล้ว
เราจะใช้อะไรครับคุณพงศักดิ์
ซิป รูดซิปปิดไปนี่เลย กระโปรงนะครับผมเห็นแล้วอายเขา
สั้นอย่างนี้
สั้นกันอย่างนี้
เลย
จะนั่งทีก็ลำบาก ถ้าผมเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าที่นี่แหละครับ สั้นๆนี้ไม่ให้ใส่
อย่างนี้เลยครับ
ต้องยาว
มานี่เลย เอวอยู่นี่แต่ความยาวกระโปรงจะอยู่ตาตุ่ม ผมนโยบายชัดเจนครับผมนี่คืออุดมการณ์ของผมครับ
จบนะคะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือค่ะจะมาด้วยกันสองท่านนะคะถ้าหากว่าจะให้กล่าวท่านเดียวก็เป็นไปไม่ได้นะคะเพราะเราต้องให้โอกาสอีกหนึ่งฝ่ายนะคะขอเชิญคุณ
นโยบาย
คงเดชหรือวงเล็บเสลดนะคะเชิญ
ตัวก่อนนะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆให้
ได้เวลาแล้ว พวกเรา พร้อม ให้ฉันได้พูดนโยบายก่อน
อ้าวไหนบอกว่าวันเกิดแกไง
ไม่ใช่วันเกิดคนนู้นวันเกิดคนนู้น
อ๋อ
สวัสดีเพื่อนๆวันนี้รู้สึกดีใจอยากให้ทุกคนมีความรัก สมัครสมานสามัคคีกันวันนี้เรามีกรอนมาฝากเพื่อให้เพื่อนๆได้นึกถึงความรักความสามัคคี
ช่วยส่งเสริมภาษาไทยนะคะ
ต้นไม้ใหญ่หนึ่งเกิดขึ้น ดอกแดก ปลวกแทะแมะแมะ ล้นหลาม ไหม จงรักกัน ต้นไทรผืนผงาดขอบคุณครับ
เดี๋ยว มันมีความหมายแล้วไอ้ปวกแทะแงบแงบอะไร ต้นไทรใหญ่ผืนพระงาดอะไรเนี่ยฮะ
มันเป็นคติ คุณไม่เข้าใจความลึกซึ้งไม่เข้าใจความหมายคุณเป็นคนไม่มีความรู้ทุกปีเรากินแต่อาหารซ้ำซาก
ก็
จำเจ
ค่ะ
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
แต่วันนี้ นี่เพื่อนผม
ครับผม
จะเอาไก่ที่ดีกว่านี้มาให้กันกินกัน เป็นไก่นาซา หรือไก่อวกาศ จะได้กินกันแล้วบัดนี้เรียนเชิญเลย ไก่ไก่มาแล้วไก่ไก่ไก่แซ่บมากินกันเด้อมากินกันให้แซ่บโบราณกินกันไปให้กินให้ม่วนกินแล้วทั่วอากาศดีกันดีมันก็บ่ดีดอกฮักกันไว้เด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ ขอบคุณครับ
อันนี้น้องเป็นศิษย์ปัจจุบันมาช่วยงาน
ค่ะ
เป็นไก่นาซ่านะครับ
ค่ะ
เป็นไก่ที่ อร่อยมาก
ค่ะ
ซึ่งเลี้ยงอยู่ที่มณฑลหนานกิง
ค่ะ
เอาจะได้กินไก่กันวันนี้
ตัวแรก
ตัวแรกเลย ท่านที่จะลงชานชาลาที่สอง
ไก่จะออกแล้ว
เอาไก่ออก
ไป
ยังไงเซอร์ไพรส์ไหม
มันไม่ได้เหินไม่หาแล้วมันแถลมานี่นะฮะต่อไปเป็นชุดของผมครับ
ค่ะ
ผมว่าเรื่องอาหารการกินพวกเรากินกันมาเยอะแล้วแต่อาหารตานี่สิครับอาหารตาความบันเทิง ยังขาดอยู่ใช่ไหมครับ ขอไฟสว่างด้วยครับ ขอไฟสว่างเลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เมื่อไหร่จะโชว์ครับ
และต่อจากนี้ไปนะครับขอเชิญทุกท่านนะฮะ สายตาทุกคู่จับมองที่บุคคลคนนี้ครับ คนคนนี้มีแต่เสียวล้อครับ ดูตัวครับดูนะครับดูที่หมวกนะฮะ อะไรจะเกิดขึ้นครับ เอาลงมาที่กระเป๋าซ้ายนะครับผม จับตาดูครับตาดีได้ตาร้ายเสียครับหายไปแล้ว มา เรียกกลับมาครับอีกครั้งหนึ่งครับดูครับ1 2 3อย่ายุ่งอย่ายุ่งครับผมครับ
ชุดต่อไปครับ
อันนี้ดนตรีไม่ต้องสมาธิเสีย เรากำลังเป็นศัตรูกันครับ
อ้าว ตกลงหมดหรือยังคะ
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
หมดแล้วนะคะตอนนี้ก็เราให้ทั้งสองฝ่ายนะคะได้โชว์ความสามารถแล้วก็เรียกคะแนนนะคะตอนนี้ถึงเวลาให้คะแนนนะคะบางท่านบอกเอ๊ะให้คะแนนยังไงก็คือเราจะให้คุณพงเดชและคุณพงศักดิ์นะคะอยู่บนเวทีและใครที่ชื่นชอบฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะคะก็สามารถมอบลูกโป่งนะคะลูกโป่ง1ใบคือ1คะแนนนะคะขอเชิญคะแนนเลยค่ะน้องๆมาเลยรักใครชอบใครให้ตรงนั้นเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
อีก5 นาทีเราจะมานับคะแนนกัน
เอาแล้ว ลูกโป่งมันลูกโป่งไหนครับเนี่ย
เอาเก็บไว้สิคะรักษายิ่งชีพนะคะ1ใบ1คะแนนนะคะ
เฮ้ย
ครับผม
ตอนนี้ลูกโป่งเราน้อยกว่ามันเว้ย ตามแผนนะที่ห้องน้ำ
ไป ขอพักผ่อนนะครับแป๊บเดียวครับ เองไม่มีทางชนะฉันได้หรอกเว้ย
มา เฮ้ยอย่าเพิ่งแน่สิวะฮะ
เฮ้ย บอกเด็กๆที่อยู่หลังโรงเรียนอย่าจุดประทัดกันสิวะ เอาละ
คนเราไม่แน่เว้ยเดี๋ยวอาจจะมีน้องๆมาจากที่หลังก็ได้อาจจะมาให้ลูกโป่งฉันโยกแกก็ได้เว้ย
เองหมดสิทธิ์แล้ว เองไม่มีทางแล้วเรียบร้อย เด็กๆอยู่ข้างหลังบอกอย่าจุดประทัดกันไง
ขอเสียงปรบมือให้ครูใหญ่หน่อยค่ะ
เชิญเลยครับ
ท่านครูใหญ่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับผมโอ้ไม่เป็นไร้ครับ
โอ
เอาขาไม้สวัสดีครับผู้ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ขาไม้นะครับ
ไม่
ผมยินดี
ครับ
เจ้าเบาก็เป็นคนที่ทำงานดี
ไม่ใช่งานแต่งค่ะ
คน นายกสมาคมศิษย์เก่าครับ
ครูดีใจนะที่ว่าพวกเราเนี่ยกลับมาช่วยเหลือโรงเรียนน้องๆได้มีที่เรียน
ครับ
จากประถม เราก็ขยายโอกาสให้ไปถึงมัธยม
และท่านคะแนนนำมาอย่างนี้ผมก็ต้องขอแสดงความดีใจกับคุณด้วยนะครับ
โอ้
อยู่อะไรครับชัดเจนอยู่แล้วครับผม
ผม น้ำใจนักกีฬาอยู่แล้วผมแพ้
แสดงว่าเขาชนะใช่ไหมเนี่ย
ครับ สมัยหน้าผมก็จะลงใหม่สมัยหน้าจะลงใหม่
ดีดีดีก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันยังไงอยากให้ทุกคนร่วมมือกัน
ผมจะดูแลที่นี่ให้เจริญครับผม มีอะไรให้ผมสารนโยบายต่อจากอาจารย์ครับผม
สิ่งที่ครูจะบอกเป็นคำสุดท้ายนะก่อนที่ครูจะลาจากตำแหน่งตรงนี้ไปก็คือ ฝากใช้หนี้700 ล้านด้วย
โอ้โห ตำแหน่งนายกครั้งนี้มาพร้อมกับหนี้700 ล้านหรือเนี่ย
โรงเรียนนี้เป็นหนี้
เป็นหนี้อยู่700 กว่าล้านค่ะ
นายกสมาคมที่กันมารับตำแหน่งก็ต้องทำ
ก็ต้องสานต่อตรงนี้
ต้องสานต่ อไป
ใช้หนี้ต่อไป
ก็ถือว่า
ใช้หนี้ให้ด้วย
เท่าไหร่นะครับ
700 ล้าน
ครับผมครับผมดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วย
ดูสีหน้าคุณเท่งครับ
ฝากคน
หน้าเปลี่ยนไปเลยท่าทางดีใจกับตำแหน่งมาก
เฮ้ยลูก อะไร
ฉันลองใจนายวะ
น่านพลิ้วจริงๆ
เฮ้ยนายเป็นคนสุดยอดมากนี่ฉันโกงคะแนนแกแล้วเนี่ย
ฉันดีใจด้วย ฉันดีใจด้วย
เฮ้ยอย่าพูดเล่นนะแกคือนายก แกรู้ตัวว่าแกคือนายก
เฮ้ย เราแพ้นายอยู่แล้ว
แม่อวยกันน่าดูครับ
นายสารต่อเรื่องเงิน700 ล้านที่โรงเรียน
จับบ้า
เขามีสปิริต เพื่อนเขามีสปิริต
เมื่อสักครู่นี้แม่เห็นแย่งตำแหน่งกันแทบเป็นแทบตาย
เอาทุกอย่างจบเลย แค่700 กว่าล้าน มันไม่หนักหนาสาหัสสำหรับผมหรอก
มีใช่ไหมอ่ะ
ผมยินดีรับผิดชอบทุกอย่าง
โอ้โหเป็นศิษย์เก่าตัวอย่างจริงครับยอดเยี่ยมมากครับสปิริตแรงกล้าอ้าว โอ้ยคนนี้ก็ห่วงเพื่อนจริงๆครับช่วยเพื่อนน่าดู
โอ๊ยตายแล้วตายแล้ว
อันนี้เป็นแค่ละครนะครับใครที่มีหนี้สินก็อย่าแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้นะครับคุณผู้ชม
เป็นนายกแบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับ
โอ้แม้แต่คนอยากเป็นกันจัง
นั่นน่ะสิครับ
เนอะอ้าวคืนสู่เหย้ากันไปเรียบร้อยช่วงต่อไปสนุกกันต่อแยกเหรอ
ปกติช่วงนี้เนี่ยเราจะมีผู้กล้า
ใช่
มาท้าแก๊งสามชาติแต่วันนี้เนี่ยนะครับผู้กล้าไม่มาผมจะให้แก๊งสามชาตินั้นแข่งกันเอง
ใช่ แข่งกันเองอย่างที่บอก
อย่างที่บอกจะเกิดความแตกแยกจะ
เพื่ออะไรฮะ
อุ้ยจะดีเหรอแตกแยก
เกิดความแตกแยกในแก๊งสามชาติ
คุณไม่ต้องพูดหรอกครับ
ทำไมครับ
มันก็จะ จะเป็นจริงเดี๋ยวนี้แล้ว
นะครับเราจะมีกระสอบอยู่2กระสอบด้วยกันกระสอบแรกนี่นะครับเราจะให้แก๊งสามชาตินั้นต่อย5ครั้ง มาต่อย5ครั้งต่อยเสร็จแล้วเนี่ยให้มาที่กระสอบที่2
เริ่มเหนื่อยละเริ่มเหนื่อย
กระสอบที่2นี่เราจะให้แก๊งสามชา
คนเดิม
คนเดิมเตะ5ครั้ง
โอ้ต่อย5เตะ
ต่อย5เตะ5เมื่อเตะ5ครั้งเรียบร้อยแล้วมาที่สุดท้ายเลยเดี๋ยวจะมีระฆังเราจะให้แก๊งสามชาติต่อยระฆังเวลาจะหยุดเดินต่อยระฆังเสร็จปั๊บเวลาหยุดเลย
เวลาหยุดแล้วเรามาดูเวลากัน
เรามาดูเวลาว่าใครทำเวลาได้ดีที่สุด คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะ
โอ้ตอนนี้ทั้งต่อยทั้งเตะเนี่ยสมมุติไปโดนแผลด
ฉลับไม่ได้ต้องแบบ
โอ้โหให้ต่อยให้เรียกว่าเตะให้เรียกว่าต่อยทั้งเตะทั้งต่อยมันก็ดูง่ายนะ
มันง่ายเกินไปแต่เรามีเครื่องพันธนาการ
ว้าย
ที่จะยึดแขนของเขายึดขาของเขา
ให้มันยากยิ่ง
นี่ไงฮะยางยืด
นี่ให้มันยากยิ่งขึ้นอ๋อเนี่ย
มันจะยากยิ่งขึ้นมันจะกว่าจะมาถึงกระสอบนี่นะครับโอ้โหนี่ขนาดเอาดึงทั้งตัวนี่นะฮะ
แล้วจริงหรือเปล่า
นี่ต้องต่อยเตะนี่ฮะโอ้โหเนี่ยนี่เห็นไหม พอเผลอปุ๊บนี่หงายหลังเลยฮะ
เอาละสิไม่ได้ธรรมดาอย่างที่คิดนะ
เอาละใครใช้เวลาน้อยที่สุดเป็นผู้ชนะ คิดว่าเป็นใคร
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า มันทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า โลได้หรือเปล่า หรือเปล่า หรือเปล่า
ว่าเป็นใคร อีคิวคิดว่าเป็นใครอีคิวเลือกว่า
พี่หม่ำ
พี่หม่ำ
คิวเลือกพี่หม่ำ มาที่คุณตอง
ถ้าน้องตองเลือกพี่พี่จะถวายชีวิต
ชอบคนแก่สุดอะค่ะพี่
เหรอใคร
ตอบเลือก
แก่แต่ไม่
ตอบว่า
พี่หม่ำ
พี่หม่ำโอ้โห สองหม่ำแล้วนะสองหม่ำคุณโหน่งคุณเท่งยังไม่มีใครเลือก
เขาเล่นหนังบู๊ไงเราก็
คุณทองทองเลือก
อีอะไรนะเท่ง
พี่เท่งค่ะ
คุณทองเลือกคุณเท่งนะสรุปแล้วนะครับมีพี่หม่ำเลือกไป2คนคือคุณนิคิวกับคุณตองแล้วก็พี่เท่งพี่ทองทองเลือก
พี่เท่ง
คุณโหน่งไม่มีใครเลือกเลย
ผมเลือกกลับบ้านกลับบ้าน
อะไรนะ
มีอะไรอยากจะพูดไหมครับไม่มีใครสนใจ
ไม่มีใครเลือกเลย
ไม่เป็นไรผมจะพยายามจะให้รู้ว่า
เฮ้ยเขาไม่มีใครเลือกแล้วไปเข้าบ้านซะ
มาเริ่มแข่งเลย
ใครจะเริ่มเล่น
ใครเริ่มก่อนใครเริ่มก่อน
เลย
แล้วจะรู้เลยผมจะนำก่อนเลย
เคยเห็นช้างลากซุงไหม
เอาได้จ้า
อ้าวมาดูคนแรกเลย
เดี๋ยวเอาให้แบบว่าคนที่ไม่เลือกอ่ะให้ตกใจกันก่อน
โอ้โห มีการโชว์ลีลาอาจจะเสียใจภายหลัง
ตัวเขาใหญ่นะหละฐาน
โอ้โห
เห็นไหมเล่นแล้วหมดแรง เดี๋ยวก็หมดแรงอ่ะ
เอ้าพังอีกอุปกรณ์พังอีกมาดูคุณโหน่งคนแรกที่ไม่มีใครเลือก
เออ
พร้อมครับพร้อมแล้วเริ่มครับ
ไป มาครับหนึ่ง
2 1 2 โอ้โห 3ยากขึ้นเรื่อยๆ4เร็วๆ4 5ไป เตะเตะเตะ
เตะเตะ
เร็วเตะเอ้า สองที่สอง สอง สามแล้วสามแล้วเร็วทีที่สี่ทีที่สี่เตะ ทีสุดท้าย ไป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  เร็วไป คุยหน่อยคุยหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้โหปากเขียวเป็นไง
กลายเป็นแหนมกลายเป็นแหนมเลย
แหนมแหนม
เรามาดูเวลา
นี่ไม่ได้แกล้งทำวะเนี่ยเดี๋ยว
ของคุณโหน่ง โอ้โห
ใจ ดีขึ้นดีขึ้น โอ้ แหมดีขึ้นดีขึ้น โอ้ดูดีเนาะ แหมไม่ติด
อ้าว
เอาเป็นไงดูเวลาสิ
คุณโหน่งจบไปแล้วนะครับคนแรกนะครับใช้เวลาไปทั้งหมด57 วินาที
โอ้
ก็ถือว่าเร็วนะครับ
ถือว่าดีแต่ต้องบอกว่าคุณโหน่งนี่ไม่มีใครเลือก
ไม่มีใครเลือก
อาจจะทำเวลาดีที่สุดก็ได้ไม่รู้นะคะเพราะไม่มีใครเลือก
แล้วจะเสียใจ
มาดูคุณแท่งกันคนที่สองนะครับเวลาอย่าลืมนะครับต้องน้อยกว่าคุณโหน่ง57
อ้าว
วินาที พร้อมไหมคุณแท่งพร้อมไหม
พร้อมครับ
น้อยกว่า57 วินาทีคุณตรงคอยเชียร์ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ไป
เร็ว มาครับ มาครับ
ไป หนึ่ง สอง
2 3 4
ไม่ได้ไม่ได้
ที่หนึ่ง
ไปเร็ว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 ดีดีดี
เตะแล้วเตะที่หนึ่ง โดนเต็มโดนเต็ม ยากตรงนี้แหละครับเตะเตะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
เตะ วันนี้ไปดี เร็ว ต่อ พี่ต้องเชียร์เชียร์ สองแล้ว สองแล้วสองแล้วที่สาม สองแล้วสาม เร็ว เวลา
ไม่ได้
เร็วเร็ว ไปดีๆเร็วดี
ดูหน่อย อยากจะบอก โอ๊ย อยากจะบอกอะไรบ้างคะ
รู้สึกยังไงบ้าง ไม่อยากจะคุยกับใคร เหนื่อยจริง
คุณหม่อมเริ่มทำหน้าคิดหนักแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเรามาถามคุณหม่ำก่อน
คิดว่ามันยาก
เป็นยังไงบ้างฮะเห็นสมาชิกในแก๊งสามชาติของเราทั้งสองคนที่ผ่านไป
ไม่กดดันอะไรกับผมเลยครับ
โอ้โหนิ่งมากนิ่งมาก นิ่งมาก มีคนเลือกตั้งสองคนเนี่ย
ผมเจ็บมาเยอะผมสู้มาเยอะ ผมอยากให้คนไทยเป็นเหมือนผม
คุณสบายมากสองคนนี้สบายมาก
สบาย
อ้าวเรามาดูเวลาของคุณเท่ง
เป็นไงคะ
จบคุณเท่งแล้วนะครับใช้เวลาไปทั้งหมด1นาที10 วินาที โอ้โห คุณโหน่งชนะอยู่ตอนนี้เวลาดีที่สุดเลยมาดูคุณหม่ำนะครับครั้งนี้เวลาต้องน้อยกว่า57 วินาทีคุณตองคุณอีคิวคอยลุ้นนะครับพร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ไป
5 มัด
แขนไม่ถึง
เร็วเร็วเร็ว เร็ว
คนโตแล้ว
โอ้โห มันดึงกลับไปต้องดึงกลับมาใหม่3 3เร็ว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  4โอ้โหมีเทคนิคมีเทคนิคมีเทคนิค เอาไปเตะเตะ ครั้งที่หนึ่ง ได้ไหมหนึ่ง สอง เร็ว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 สามโอ้โห เตะดี สี่ เร็วเร็วเร็ว ไป ห้าเอาไป เร็วเร็วเร็ว
โอ้สุดยอดสุดยอด
ผมว่าสบายอ่ะไม่เป็นไรหรอกพี่นะ
โอ้โห
เป็นไงบ้างฮะยังแข็งแรงดี
ไปคุยคนอื่นก่อน
เมื่อกี้ บอกก่อนเมื่อกี้เนี่ยซ้อม เมื่อกี้ซ้อมยังไม่เอา
ซ้อมบ้านป้าคุณเหรอ
โอ้โห
ดีนะ
นะฮะ
เขาไม่กลิ้งเลย
เขาไม่กลิ้งเขาฝืนเอาไว้
เลยแต่ทำไมมันไม่ค่อยไปไม่ค่อยถึงเพราะอะไร
ขาสั้น
ขาสั้น
เดี๋ยวเรามาดู
เวลาเรื่องเวลา
ตอนนี้คุณอิคคิวกับคุณตองต้องคอยลุ้นกันว่าคุณหม่ำนั้นเวลาจะน้อยกว่า57วินาทีของคุณโหน่งหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าน้อยกว่านะครับคุณหม่ำเป็นผู้ชนะเลย
ใช่
นะครับ
อุ้ย
โอ้โห เหลือเชื่อจริงๆครับเวลาของคุณหม่ำอยู่ที่ 8 วินาที
โอ้ นี่เขาเรียกว่าเส้นยาแดงผ่าแปดจริงๆนะเนี่ย
ผมเหนื่อยมาเยอะ
นะ57กับ58นี่มันสูสีมากเลยนะ
คนไทยสู้ยันฟัง
โอ้น่าเสียดาย
น่าเสียดายมากสรุปแล้วเป็น
ไม่มีใครมาถอดอะไรให้ผมได้แล้ว เอา
สรุปแล้วนะในรอบนี้ไม่มีใครได้คะแนนเลยค่ะ โอ้ อ้าว กลายเป็นคุณโหน่ง
ซึ่งคุณโหน่ง
ไม่มีใครเลือก
ไม่มีใครเลือกเลยมองข้ามไปตลอดเลยนะอ้าว
โอ้โหคุณโหน่งเป็นผู้ชนะค่ะ น่าอิจฉาจริงๆ
ดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วยนะดีใจด้วยนะ
น่าอิจฉาจริงๆ
ดีใจด้วยดีใจด้วยนะ
น่าอิจฉาจริงๆเอาละค่ะขอบคุณสามท่าของพวกเราเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเราไปแก๊งสามชาหน่อย